หาของกินกันอีกแล้วจ้าวันนี้ วันนี้คุณป้าเป็นคนเลือกร้าน พอดีไปกินกันช่วงบ่าย คิวไม่ยาวเข้าได้เลยจ้า ชาบูในราคา 200 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะ ความชอบด้านอาหารของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ร้านนี้ก็ถือว่าคนเยอะอยู่จ้า
ลูกชิ้นหล่นแล้วนะ